ประกาศเทศบาลเมืองมหาสารคาม เรื่องการดูแลรักษาที่ดินในกรรมสิทธิ์ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ทำการตรวจสอบความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยพบว่ามีผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออาคาร ได้มีการปล่อยปละละเลย ให้ต้นไม้หรือวัชพืชขึ้นจนกระทั่งมีสภาพรกรุงรัง หรือปล่อยปละละเลย ให้มีการทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยในที่ดิน ทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม อีกทั้งยังเป็นแหล่งมั่วสุม อันอาจก่อให้เกิดอาชญากรรม รวมถึงอาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ตลอดจนอาจจะเป็นชนวนให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ และเป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษได้ ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 8 วงเล็บ 2 และมาตรา 32 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช 2535 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 44 แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช 2535 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 จึงขอให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออาคาร ซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ดำเนินการแก้ไขปรับปรุง ขจัดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยตัดแต่งกิ่งไม้ วัชพืช ที่มีสภาพรกรุงรัง และขจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยในที่ดิน ให้แล้วเสร็จภายในกำหนด 60 วัน นับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ทั้งนี้หากไม่ดำเนินการหรือฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช 2535 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 มาตรา 8 วงเล็บ 2 และมาตรา 32 วงเล็บ 2 ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน การดำเนินการเกี่ยวกับการขุดดินหรือถมดินนั้น ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งสามารถมายื่นขออนุญาตที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้เลยในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การขุดดินลึกเกิน 3 เมตร หรือพื้นที่ปากบ่อเกินกว่า 10,000 ตารางเมตร และปากบ่อดินมีระยะห่างถึงเขตที่ดินข้างเคียงเกิน 2 เท่าของความลึก 2. การถมดินที่มีพื้นที่เกิน 2,000 ตารางเมตร จะต้องจัดให้มีการระบายน้ำอย่างเพียงพอ ที่จะไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น หรือเจ้าของที่ดินข้างเคียง ห้ามดำเนินการก่อนได้รับอนุญาตนะคะ แต่ถ้าเข้าข่ายทั้งสองกรณี เช่นในที่ส่วนตัว ถ้าขุดลึกน้อยกว่า 3 เมตร ไม่ต้องขออนุญาตค่ะ ขณะเดียวกันถ้าอยากขุดสระน้ำ ความกว้างของสระน้ำไม่ถึง 4 ตารางเมตร นั่นหมายความว่าอาจจะกว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตร หรือกว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร แบบนี้ไม่ต้องขออนุญาตใคร สรุปง่ายๆ คือ ถ้าคุณขุดแล้วความลึกไม่ลึกกว่า 3 เมตร ไม่กว้างกว่า 4 ตารางเมตร ไม่ต้องขออนุญาตใคร ก็สามารถกระทำได้เลยค่ะ เอกสารในการยื่นขออนุญาต แผนผังบริเวณที่ประสงค์จะทำการถมจำนวน 2 ชุด แผนผังแสดงเขตที่ดินและที่ดินบริเวณใกล้เคียงจำนวน 2 ชุด วิธีการถมดินและการระบายน้ำจำนวน 2 ชุด ระยะเวลาการถมดิน ชื่อผู้ควบคุมผู้ทำรายการคำนวณพร้อมเอกสารใบอนุญาต ชื่อและที่อยู่ของผู้แจ้งการถมดิน ภาระผูกพันต่างๆ ที่บุคคลอื่นมีส่วนได้เสียเกี่ยวกับที่ดินที่จะทำการถมดิน เอกสารเจ้าของที่ดิน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดิน กรณีไม่ใช่เจ้าของที่ดิน ให้มีหนังสือยินยอมหรือมอบอำนาจ ทั้งนี้ถ้าเอกสารครบถ้วนจะได้พิจารณาการอนุญาตภายใน 7 วันค่ะ อัตราค่าธรรมเนียมการขออนุญาตขุดดินถมดิน ใบรับแจ้งการขุดดินหรือถมดินฉบับละ 500 บาท ค่าธรรมเนียมการขออนุญาตเรื่องละ 20 บาท หากไม่แจ้งเจ้าพนักงานก่อนทำการขุดดินถมดิน ตามเงื่อนไขที่กล่าวมาแล้วนั้น มีโทษตามกฎหมาย พระราชบัญญัติการขุดดินและการถมดิน พุทธศักราช 2543 ระวางโทษจำคุก 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักช่างเทศบาลเมืองมหาสารคาม เบอร์โทรศัพท์ 043725573-8 ต่อ 138 กิจกรรมโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2564 วัดเสมาบ้านแมดและวัดประชาบำรุง เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2564 เวลา 8:30 น.ที่วัดท่าเสมาบ้านแมด พระครูวรดิตธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดท่าเสมาบ้านแมด ประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนร่วมปฏิบัติธรรมผ่านช่องทางออนไลน์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2564 ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โอกาสนี้นางพิชพัฒน์ธีรศาสตรานนท์รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนายกมลตาชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามสมาชิกสภาเทศบาลตัวแทนเขตและผู้อำนวยการกองการศึกษาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคามสำนักงานพุทธสมาคมยุวพุทธิกาสมาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมเทศนาออนไลน์ในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2564 เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังมีการระบาดในพื้นที่สำหรับกิจกรรมการฟังเทศน์ระหว่างพรรษาประจำปี 2564 ก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เพื่อลดความแออัดป้องกันการแพร่กระจายเชื้อป้องกันโควิดโดยมีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคามคลื่น FM 100 เมกะเฮิรตซ์ร้อยใจชาวเทศบาลทางเพจเทศบาลเมืองมหาสารคามเพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามเพจสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามโดยมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปลพระครูวรดิตธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดท่าเสมาบันแม่แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อเรื่องความเกิดขึ้นของนางกาลียักษินีในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลยแต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวรธรรมนี้เป็นของเก่าแสดงพระธรรมเทศนาจบลงคณะเจ้าภาพเทศบาลถวายกัณฑ์เทศน์พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีและต่อมาเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2564 เวลา 8:30 น.ที่วัดประชาบำรุงพระเทพวชราภรณ์เฉลิมวีรธรรมโมท.5 เจ้าอาวาสวัดประชาบำรุงประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนร่วมปฏิบัติธรรมผ่านช่องทางออนไลน์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2564 ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โอกาสนี้นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลตัวแทนเขตและผู้อำนวยการกองการศึกษาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วยโดยมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปลพระเทพวชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดประชาบำรุงแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อเรื่องอัญญตระกุตตมพีความโศกย่อมเกิดแต่ของที่รักภัยย่อมเกิดแต่ของที่รักความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้ปลดเปลื้องได้จากของที่รักภัยจักมีแต่ไหนแสดงพระธรรมเทศนาจบลงคณะเจ้าภาพเทศบาลถวายกัณฑ์เทศน์พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
เพราะฉะนั้นการฟังเทศน์ ต้องมีจุดมุ่งหมาย ว่าที่สอง ก็รับฟังธรรมะที่เคยฟังมาแล้ว
คามนะครับทำหน้าที่พิธีกร ได้ดำเนินการมาจนถึงครั้ง
ส เอวังเม อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปป
เทศบาลเมืองมหาสารคามรับมอบนโยบายนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมรับมอบนโยบายนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยมีนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล รองนายกเทศมนตรี ผู้อำนวยการกองฝ่าย หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ตามที่ฝ่ายวิเคราะห์นโยบายและแผนกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ได้ดำเนินการจัดประชุมประชาคม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อทบทวนวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ การพัฒนาของเทศบาลใหม่ เมื่อวันที่ 7-8 กันยายนทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดการประชุมรับมอบนโยบายนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เพื่อนำเสนอวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลใหม่ ซึ่งผ่านการประชุมประชาคมระดับเมืองที่มีว่า มหาสารคามเมืองน่าอยู่ สู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา พัฒนาเศรษฐกิจ ศูนย์รวมวิถีชีวิตวัฒนธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายกเทศมนตรีมอบนโยบายปฏิทินการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เชื่อมโยงกับแผนการดำเนินงานเทศบาลเมืองมหาสารคามประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งตามระเบียบให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ประกาศใช้งบประมาณรายจ่าย เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานและผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 7 โรงประจำเดือนกันยายน 2564 เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน เตระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานประจำเดือนกันยายน 2564 โดยมีคณะผู้บริหารปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 7 โรงเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคามได้กำหนดให้มีการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานของเทศบาลเป็นประจำทุกเดือน บูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ของทุกส่วนการบริหารงาน การหารือข้อราชการการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตามผลการดำเนินงาน และรับฟังปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินงาน เพื่อหาแนวทางแก้ไข แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับวาระในการประชุมครั้งนี้ประกอบด้วย การนำเสนอภาพผลการปฏิบัติงานของเทศบาลในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สรุปการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และรายงานผลการปฏิบัติงานของแต่ละสำนักกอง ตลอดจนติดตามเรื่องที่มอบหมายจากการประชุมครั้งที่แล้ว ระเบียบหรือแนวทางการปฏิบัติต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไป ทั้งนี้ที่ประชุมได้เสนอกำหนดการจัดงานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2564 วันที่ 27 กันยายน 2564 จำนวน 20 ราย พนักงานเทศบาลจำนวน 6 ราย ลาออกจากราชการ 2 ราย พนักงานครูเทศบาลจำนวน 10 ราย ลาออก 1 ราย ช่วยปฏิบัติราชการฝ่ายปกครอง 1 ราย เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นแผนพัฒนาจังหวัดมหาสารคามพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติราชการจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 วันที่ 14 กันยายน 2564 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูน ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานประชุมรับฟังความคิดเห็นแผนพัฒนาจังหวัดมหาสารคามพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติราชการจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามตัวแทนหน่วยงานราชการและเอกชนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โอกาสนี้นางพิชพัฒน์ ธีรศาสตรานนท์รองนายกเทศมนตรีร่วมรับฟังความคิดเห็นแผนพัฒนาดังกล่าวด้วย สำนักงานจังหวัดมหาสารคามได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นแผนพัฒนาจังหวัดมหาสารคามพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติราชการจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ร่วมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ ทั้งนี้หัวหน้าสำนักงานจังหวัดมหาสารคามนำเสนอนโยบาย หลักเกณฑ์ และวิธีจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ตามที่คณะกรรมการบูรณาการนโยบายพัฒนาภาคหรือกบพ.กำหนดตามประเด็นการพัฒนาประกอบด้วยส่งเสริมและพัฒนาการผลิตภาคการเกษตรเพื่อสร้างรายได้กับเกษตรกรส่งเสริมการนำองค์ความรู้ทางภูมิปัญญาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าบริการการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพิ่มศักยภาพด้านการค้าการลงทุนเพื่อรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนสู่สังคมมีสุขภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดีและรวบรวมข้อมูลสรุปผลการประชุม เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขณชุมชนศรีมหาสารคาม เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศาลา SMLC มหาสารคาม นางสาวกาญจนากาญจนทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข โดยมีนางณัฐยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์บุรพา เจ้าหน้าที่โครงการร่วมกิจกรรม โดยปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด เทศบาลเมืองมหาสารคามกำหนดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข 30 ชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ระหว่างวันที่ 3 กันยายน ถึง 23 กันยายน 2564 เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพ รักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมป้องกันโรค และให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนทั้ง 30 ชุมชนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย กิจกรรมบริการเกี่ยวกับตรวจโรคทั่วไป การพอกเข่าด้วยสมุนไพรโดยแพทย์แผนไทย การมอบเกลือไอโอดีน มอบไข่ไก่ให้แก่หญิงตั้งครรภ์หญิงหลังคลอด และเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี มอบเกลือไอโอดีนให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมป้องกันการขาดสารไอโอดีนในชุมชน กิจกรรมน้ำมันเก่าแลกน้ำมันใหม่ กิจกรรมควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และบริการตัดผมแต่งผมฟรี จากสมาชิกชมรมแต่งผมเสริมสวยเทศบาลเมืองมหาสารคามที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการครั้งนี้ด้วย เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมเพื่อพิจารณาโครงการกิจกรรมในการจ่ายเงินรางวัล เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาโครงการกิจกรรมในการใช้จ่ายเงินรางวัล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีคำสั่งที่ 7/2553 ลงวันที่ 27 สิงหาคม 2553 แต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินอุดหนุน เพื่อใช้เป็นรางวัลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อทำหน้าที่กำหนดเกณฑ์ชี้วัด และแนวทางการตรวจสอบ ประเมินผลดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินรางวัลกำหนดหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินอุดหนุนเพื่อให้เป็นรางวัลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สมควรได้รับรางวัล และรายงานผลการคัดเลือกให้คณะกรรมการกระจายอำนาจแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบ ซึ่งคณะอนุกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์การจัดสรรอุดหนุน เพื่อให้เป็นรางวัลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและอัตราการจัดสรรเงินอุดหนุน เพื่อเป็นรางวัลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 จำนวน 147 ล้านบาท ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับรางวัลประเภทดีเลิศ ประเภทดีเด่น และประเภททั่วไปที่ผ่านเกณฑ์การบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 จำนวนเงิน 400,000 บาท เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัล และนำเงินรางวัลที่ได้ไปใช้จ่ายตามอำนาจหน้าที่ หรือการต่อยอดนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ตามแผนพัฒนาท้องถิ่นต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม งานจ้างออกแบบงานก่อสร้างในการศึกษาความเหมาะสม และการออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2564 เวลา 8:30 น.ที่ห้องประชุมตากศิลาคอนเวนชั่น โรงแรมตากศิลามหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม งานจ้างออกแบบงานก่อสร้าง ในการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจังหวัดมหาสารคามโดยมีนายวิจิตรงามชื่น โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดมหาสารคาม กรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวรายงาน โอกาสนี้นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมดังกล่าว สืบเนื่องจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด มีการประกอบอาชีพและรายได้จากภาคการเกษตร และการแปรรูปผลผลิตจากการเกษตรที่มีมูลค่า และการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดส่วนใหญ่เป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำหนดทิศทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน และมุ่งเน้นส่งเสริมความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพื้นที่ชุมชน เพื่อให้การดำเนินงานโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่วางไว้กรมโยธาธิการและผังเมืองจึงเห็นควรให้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์และชี้แจงรายละเอียด เกี่ยวกับผลการออกแบบรายละเอียดโครงสร้างพื้นฐาน ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นในระยะเร่งด่วนและระยะกลาง และนำเสนอแผนงานก่อสร้างให้หน่วยงานภาครัฐ องค์กร ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบข้อมูลและรวบรวมข้อมูลความต้องการของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น และเสนอแนะแนวทางปรับปรุง และพัฒนาพื้นที่ให้มีความเหมาะสม และสามารถนำไปปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขณชุมชนเครือวันบ้านค้อ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่ชุมชนเครือวันบ้านค้อนางสาวกาญจนากาญจนทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขโดยมีนางณัฐยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์บูรพาเจ้าหน้าที่โครงการร่วมกิจกรรมโดยปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด เทศบาลเมืองมหาสารคามกำหนดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข 30 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามระหว่างวันที่ 3 กันยายนถึง 23 กันยายน 2564 เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพรักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรคและให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนทั้ง 30 ชุมชนสำหรับกิจกรรมวันนี้ประกอบด้วยกิจกรรมเกี่ยวกับตรวจโรคทั่วไปการพอกเข่าด้วยสมุนไพรโดยแพทย์แผนไทยการมอบเกลือเสริมไอโอดีนมอบไข่ไก่ให้แก่หญิงตั้งครรภ์หญิงหลังคลอดและเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีมอบเกลือเสริมไอโอดีนให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อส่งเสริมป้องกันการขาดสารไอโอดีนในชุมชนกิจกรรมน้ำมันเก่าแลกน้ำมันใหม่กิจกรรมควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและบริการตัดแต่งผมฟรีจากสมาชิกชมรมแต่งผมเสริมสวยเทศบาลเมืองมหาสารคามที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการครั้งนี้ด้วย เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคามพร้อมมอบหลอดฟลูออเรสเซนซ์เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2564 เวลา 9:30 น.ที่บริเวณลานหน้าเสาธงองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนางพิชพัฒน์ธีรศาสตรานนท์รองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพนักงานไฟฟ้าสาธารณะร่วมโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคามพร้อมมอบหลอดฟลูออเรสเซนซ์เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดการประชุมและร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการบริหารจัดการของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคามภายใต้แผนปฏิบัติการ 60 วันแยกก่อนทิ้งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU ในการมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดรับผิดชอบการเก็บรวบรวมและส่งกำจัดของเสียอันตรายชุมชนเพื่อให้การบริหารจัดการของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคามครอบคลุมทั้งจังหวัดและถูกต้องเป็นไปตามแผนปฏิบัติการประเทศไทยไร้ขยะตามแนวทางประชารัฐองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามจึงได้จัดทำโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคามประจำปีพุทธศักราช 2564 เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชนพร้อมมอบหลอดฟลูออเรสเซนซ์เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีจำนวน 3,500 กิโลกรัมถ่านไฟฉายแบตเตอรี่จำนวน 25 กิโลกรัม ภาชนะบรรจุสารเคมี 24 กิโลกรัม รวมทั้งสิ้นจำนวน 3,549 กิโลกรัม เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมประชุมการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคามพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 วันที่ 14 กันยายน 2564 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ นายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาล เป็นประธานการประชุมจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยมีผู้อำนวยการกองฝ่าย หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม ตามที่ฝ่ายวิเคราะห์นโยบายและแผนงานกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ได้จัดการประชุมการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 จัดทำแผนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ทั้งนี้กองยุทธศาสตร์และงบประมาณได้นำเสนอการจัดทำแผนพัฒนาตามรายละเอียดประกอบด้วยกำหนดส่งข้อมูลโครงการของทุกสำนักกองภายในวันที่ 30 กันยายน 2564 ตรวจสอบและลงข้อมูลโครงการให้เป็นไปตามแบบฟอร์มที่กำหนด ตามยุทธศาสตร์ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ยุทธศาสตร์จังหวัด ยุทธศาสตร์เทศบาลใหม่ และรายละเอียดแผนงานประเภทครุภัณฑ์ตามหนังสือสั่งการใหม่ที่กำหนด ประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผน วันที่ 20 ตุลาคม 2564 ประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลวันที่ 26 ตุลาคม 2564 อนุมัติและประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และนำเสนอข้อมูลโครงการขอรับเงินอุดหนุนต่อสำนักงบประมาณในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ต่อไป